มี วันนี้เราเปลี่ยนร้านนะคะทุกคน นี่มีย่างด้วย เลิศ ครั้งแรกของร้านนี้ สุกี้หม่าล่า
ร้อนแรงเลย
อันนี้น้ำจิ้มเราทำเองนะ รอเขาทำให้อยู่ นี่นะทุกคนราคาตามนี้เลยร้านนี้
เอาใส่นี่ไหม
จานไม้ละ5 บาทเนี่ย15 บาทแล้วแต่ อะไรเนี่ยข้างล่างอะไร
นี่หน่อย เอาเข้าสวย
สงสัยจะหิวคีบใหญ่เลย เราต้องเร่งไฟแล้วนะทุกคน อันนี้เดือดแล้ว อันนี้ยังไม่ร้อนเลย
กุ้งหรือย่างอะไร
กุ้งกินทุกวันเนี่ยไม่เบื่อนะเนี่ยฮะ จะเอามาอีก
น้ำจิ้มเขาทำยังไง
เขาลืมมาให้แบลข้าวอีก
อยู่นู่นอยู่นู่นเอาไหม
น้ำจิ้มทางร้านนะทุกคน อันนี้น้ำจิ้มเรา
ครับ
ถ้าน้ำจิ้มก็ตามนั้นเลย น้ำจิ้มอร่อยกว่า
อืม ไก่ทอดไหม อืม อืมกินวันนั้นด้วย ร้อนไหม ตรงนั้นจำได้ไหมน้ำของวันยังกินไม่ได้ร้อนไม่ไหวแล้ว